สิพามาเบิ่งพ่อบ้านเพิ่นเฮ็ดอิหยังผู้เดียวอยู่หลังบ้าน ว้าว กินปลาหมึก มื้อนี้กินทะเลเผาอีกแล้วจ้า ปลาหมึก ปลาหมึก มีฮอดไข่ ไข่ปลาหมึกของแท้ กับพ่อบ้านคนขยันจ้า มากินนำกันเด้อค่ะ พ่อบ้านสุดแซ่บ สายแซ่บ สายครัว เอ้ย คือหอมแท้ หอม หอมกุ้งเผาจ้า พี่น้องพวกเจ้าถืกกลิ่นนำกันบ่หอมคักจ้า พู้นน่ะ